ก็มาบรรยายในบางครั้ง แล้วก็ในการเปิดตัวเปิดอีเวนต์ต่างๆนะครับเขาเรียกว่าเปิดงานต่างๆนั้น บอร์ดเหล่านี้จะเดินทางมาด้วยเสมอเสิร์ฟค่าเงินยูโทเก้นก็ท่านเหล่านี้ก็มานะครับ แล้วก็มีพยานยืนยันนะครับ ผู้เสียหายยืนยันว่าระดับสูงเป็นบอร์ด แล้วก็เป็นผู้ถือหุ้น แล้วก็ใช้ ฐานะทางสังคมนี้ทำให้คนไทยหลงเชื่อ พอประกอบกับ ประกอบกับใช้ฐานะทางสังคมของท่านพลตรีอธิวัฒน์ สุนปาน ซึ่งคนก็เชื่อว่าท่านยังรับราชการอยู่ ยังอยู่ในตำแหน่งเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทุกคนก็เลยเชื่อถือเชื่อมั่นในบริษัทยูฟัน แล้วก็ค่าเงินยูโทเก้นก็เลยร่วมตัดสินใจลงทุน อันนี้เป็นคนที่เท่าไหร่นะ คนแรกๆ
ออกคนแรกๆเลยครับ
แรกๆนายอาทิตย์ครับ และหลายคนก็อยากรู้ว่านายที่เป็นใครมาจากไหน และมีประวัติศาสตร์มาอย่างไรนะครับ เก้าสี่หนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็ถือพาสปอร์ตอันนี้นะครับ เข้ามาที่ทางภาคใต้ของประเทศไทย ไปขอทำ working permit ที่จังหวัดสงขลา